ผู้ประกาศข่าวหนุ่มกับวันที่รอคอย 15 ธันวาคม 2021 ผู้ประกาศข่าวหนุ่มควงเจ้าสาวทายาทนักธุรกิจคนดัง เข้าประตูวิวาห์พร้อมจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวกายสวิทลีละ พงษ์วัฒนาและแคทชาลิสาสุริยะเสนี เจ้าสาวคนสวยทายาทนักธุรกิจคนดัง ได้ฤกษ์เข้าประตูวิวาห์ประกอบพิธีเช้าเย็นตามประเพณี พร้อมจดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ เมื่อวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม 2564 มีคนวงการบันเทิงวงการข่าวเข้าร่วมงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง สอนสวรรค์ผู้วิจิตร ศรีสุพางค์ธรรมวุฒิ นิลวรรณพานิชรุ่งเรือง เหมือนฝันประสานพานิช พิชาพัฒน์ด่านอุตรา บัวบูชาปุณณนันท์ ปินปินัท ถากูลวีรนันท์ ธนพัฒน์กิติบดีสกุล ณภัสสรเสรีโรจนสิริ โดยใน IG ของเจ้าบ่าวได้โพสต์ข้อความว่าผ่านไปด้วยดีกับงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของผมกับน้องแคท ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมเป็นสักขีพยาน ในค่ำคืนแห่งความสุขของเราสองครอบครัว ดีใจอบอุ่นและมีความสุขที่สุด เป็นช่วงเวลาที่มองไปทางไหน ก็เจอแต่คนที่เรารัก รักเรา เมตตา ปรารถนาดีต่อกัน หลายคนไม่ได้เจอกันนานมาก บางคนเดินทางมาไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ ผมกับน้องแคทขอขอบพระคุณทุกท่านจากหัวใจที่มาเติมเต็มจนงานสมบูรณ์มากที่สุด แต่หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ